ป่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงอ่านกลับเงียบงัน เพราะปีศาจเสียงขิดได้ขโมยสระอาไปซ่อน ครูฮันเตอร์และน้องอ่านจังก็พร้อมออกเดินทาง นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้ยกมือขึ้น
สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะไปผจญภัยกันแต่ก่อนอื่นมาผ่อนคลายกันสักนิดนะ เด็กๆดูนี่สิ ถ้าใครพูดคำว่าอาในที่นี้จะมีแมวเต้นให้ดูด้วยนะ มาเริ่มกันเลย 1 2 3
เด็กๆ ตอนนี้มีปีศาจอาละวาดลูกไฟที่พร้อมจะทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย แต่เรามีวิธีดับมันนะ ลูกไฟจะดับลงเมื่อเราบอกถูกว่าคำไหนคือ สาระอา ครูขอให้ทุกคนช่วยกันบอกคำที่มีอา เพื่อช่วยป่าและสัตว์ที่กำลังตกอยู่ในอันตราย ทุกคนพูดพร้อมกันเลยนะ เด็กๆ มาช่วยกันกำจัดปีศาจนี้ไปด้วยกัน
เมื่อทุกคนพูดคำถูกปากก็เปล่งประกายอีกครั้ง ปีศาจเสียงผิดกลายเป็นตัวตลกใจดีขอโทษและยกมือไหว้ ครูฮันเตอร์กับน้องอ่านจังหัวเราะด้วยความดีใจ เยี่ยมมากเลยเด็กๆ ทุกกระดาษวันนี้พวกเราช่วยกันเก็บเสียงอากลับมาได้ครบแล้ว หนูหนูเห็นไหมว่าเสียงอาอยู่รอบตัวเราเลยทั้งคำว่าปลามาขาและจาน เก่งมากทุกคนเลยครับ ครูภูมิใจมาก